Great Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับนิทรรศการ สุนทรีแห่งความน่ากลัว โดยดร.ณภัส กังวานนรากุล ความน่ากลัวของภูตผีปีศาจเกิดจากความกลัวอันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ที่ก่อให้เกิดความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ความตาย ภัยธรรมชาติ โรคระบาด และผลกรรมชั่วดี สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดภาพจินตนาการกลายเป็นตัวตนสมมุติของความกลัวในจิตใจ นิทรรศการจัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ที่ BACC People Gallery ชั้น 2 ห้อง P3
สวัสดีค่ะ ชื่อดร.ณภัส กังวานรากุลเป็นศิลปินด้านตัดกระดาษด้วยมือค่ะ แนวความคิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์ที่น่ากลัวของภูตผีปีศาจและจิตใจด้านมืดของมนุษย์ มนุษย์เป็นสิ่งที่อย่างรู้ทั้งความดีและความชั่วในตัวเองและของผู้อื่น จึงเลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานของภาพลักษณ์ที่น่ากลัวด้วยการเอาจิตใจด้านมืดมาเป็นรูปธรรม ผลงานส่วนใหญ่ก็จะแสดงถึง ภาพลักษณ์ที่น่ากลัวและสวยงามในเวลาเดียวกัน แน่นอนว่าความชั่วเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่จะต้องให้ความดีสามารถควบคุมสิ่งชั่วร้ายและดำเนินชีวิตอย่างมีสติให้ได้ ซึ่งแต่ละรูปก็จะเรียกว่ามีความซับซ้อนไม่เหมือนกัน รูปไหนที่มีรายละเอียดเยอะอาจจะใช้เวลานานมากนิดนึงบ้างค่ะ ขอแนะนำผลงาน installation ของชุดปีศาจ สามตนซึ่งเป็นผลงานที่ จบปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตของคณะจิตรกรรมศิลปากรค่ะ ซึ่งเป็นผลสำเร็จของการสร้างภาพในอากาศ และสามารถเห็น movement ที่เป็นดวงตาของสองมิติและสามมิติในเวลาเดียวกันได้ งานแสดงนี้จะถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน ผลงานทุกชิ้นเมื่อขายได้แล้วก็จะหักรายได้ให้มูลนิธิออทิสติกประเทศไทยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ชื่อของตัวอาจารย์เองคือณภัส กังวานวรากุลและมีเพจ Facebook ชื่อว่า The Papa Paper Cut ค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ Great Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะวันนี้ค่ะจัดเต็มอย่างนี้เพราะว่าวันนี้จะมาเยี่ยม ที่วัง ไม่ใช่วังไหนไม่ใช่วังบาดาลเลยนะวันนี้โยจะมาพาคุณผู้ชมมาพบกับต้องบอกว่าศิลปินที่เรียกว่าเป็นตำนานแห่งวงการศิลปะไทยเป็นเจ้าพ่อ portrait เป็นจอมจิตรกรแน่นอนค่ะพี่ศักดิ์วุฒิวิเศษมณีค่ะวันนี้เนี่ยนะจะมาเปิดวังค่ะเพราะว่าทราบข่าวมาว่า แกได้แบบว่าสร้างแบบโอ้โหคฤหาสน์อันสุดแสนอลังการนะคะในทุกๆส่วนของที่นี่นะคะมีแต่ศักดิ์วุฒิเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ยังไงแล้วเดี๋ยวโยไปพบกับพี่เขาก่อนนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้โยนั่งอยู่กับพี่ศักดิ์วุฒิแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูนั่งอะสบายมากก็นั่งสบายพี่อีกนิดนึงนอนคุยแล้วเนี่ยพี่
ยังไอไม่เลิก
ไอไม่เลิก
ลองโควิด
ป่วย พี่คือโยสงสัยจริงๆเลยพี่นะส่วนใหญ่อะชีวิตของพี่เนี่ยมักจะอยู่แต่ในบ้านพี่ไม่ค่อยไปไหน พี่ไป
ไม่ไปเบื่อ
เป็นโควิดกับเขาได้ไงอะเกิดอะไรขึ้น
ก็เพื่อนเขาเอามาเสิร์ฟ
อ๋อเอามาเสิร์ฟถึงในบ้านเลย
ถึงที่เลยคือไม่ไปไหนเลย
ถ้าเกิดว่าใครได้ดูรายการจะเห็นว่าล่าสุดที่โยไปสัมภาษณ์พี่ก็คือชกมวยโชว์ซิกแพควันนี้ตอนแรกกะว่าไม่ไหมกะว่าจะเห็นว่ายน้ำเลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้วตอนนี้แบบ
เดินออกมาปั๊บผิดหวังเลยแบบไม่ยอมว่ายน้ำให้ดูอ่ะ
โอ้โห เหนื่อย
พูดถึงบ้านหลังนี้ก่อนเรา
อืมอืม
เจอกันที่บ้านหลังเดิมมาหลายปีมากนะฮะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้พี่ก็ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่
เดี๋ยว อืม
นะ
อืม
ที่หลายๆคนขนานที่ว่าวังวุฒิพี่ใช้เวลากี่ปี
ก็ประมาณ3 ปีนิดๆนะฮะ3 ปี
ทำแล้วทุบทำแล้วทุบเนี่ยนะ
ก็คือทำแล้วโดนเพื่อนโกงไปก็เลยหยุดไปกว่าจะหา ลายใหม่มาซึ่งเราเคยมีประสบการณ์ทำบ้านมาหลายหลังแล้วไงก็เลยสั่งอันนู้นมาอันนี้มาทุกอย่างพอถึงเวลาก็มารวมตอนจบ
อือฮึ ค่ะ
มันเลยเร็วกว่าคนอื่นทั้งที่
ค่ะ
เสียเวลาไปนาน
คืออย่างที่เนี่ยทำไมพี่ถึงได้เลือกที่จะมาสร้างบ้านที่นี่คะ
ที่ผืนเนี้ยพี่เดินผ่านมาสัก30 ปีแล้วแต่ก่อนบ้านอยู่ตรงนี้อยู่ตรงโค้งเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าจะทำสตูดิโอใหม่ที่เป็นสตูดิโอด้วยแล้วเป็นบ้านด้วยแล้วก็มีมุม แสดงงานอย่างจริงจังเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะซื้อที่แต่ก็มีปัญหาก็เลยวันหนึ่งมาส่งงานที่หมู่บ้านเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
ก็บอกเฮ้ยพี่มีที่อยู่ผืนก็แกชี้มาก็บอกเอ้ย
ค่ะ
ผืนนี้นี่ผมชอบมากนะชอบมานานแล้วแล้ว
ค่ะ
ก็ขอซื้อแกก็ขายให้ ก็เลยมาดูแล้วก็นั่งสเก็ตโน่นนี่โน่นนี่ก็เริ่มทำขึ้นมา
ค่ะตอนแรกที่มาเจอที่เนี่ยพี่ความประทับใจที่พี่มีต่อที่นี่คืออะไร
คือมันประทับใจมานานแล้วเพราะเราเห็น
ตอนที่พี่ตั้งแต่เด็กเนี่ยที่บอกความประทับใจมานานเนี่ย
คือเดินผ่านก็แวะเข้ามาดูโอ้โหแม่ถ้าเรามีเงินซื้อที่นะ อันนี้มันอยู่ติดน้ำด้วยแล้วก็คงสร้างบ้านอย่างที่เราชอบอย่างที่เราดีไซน์เองตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันเป็นความฝันนะ
แล้วพอบ้านหลังนี้มองแล้วอย่างดีไซน์ทุกอย่างมันคือศักดิ์วุฒิหมดเลยนะ ตั้งแต่ทรงรูปแบบของบ้าน
คือ
ตั้งแต่เสาตั้งแต่อะไรคือพี่หมดเลยอ่ะพี่ออกแบบหมดเลย
ก็ ออกแบบหมดเลยไฟเฟยกระเบื้องห้องน้ำ
อ่า อ่า
โคมไฟเฟอร์นิเจอร์ตู้โต๊ะเราออกแบบหมดคือจริงๆผมชอบออกแบบสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้จักคณะจิตรกรรม
อือ อืม
รู้จักแต่สถาปัตย์จุฬามันเท่นะจบปริญญาก็ไปสอบเข้าสถาปัตย์จุฬาสถาปัตย์ศิลปากรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนหลังก็มารู้จักมีคณะจิตรกรรมด้วยเว้ยเอาคณะจิตรกรรมเนี่ยเขาไม่เน้น
ค่ะ
ก็เข้ามาแต่ว่าความ ชอบดีไซน์ก็ยังฝังใจอยู่ชอบออกแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็อย่างบ้านเก่าอะเก๋ทุกมุมดีทุกอย่าง
ยังมีอยู่ ก็มันเล็กแล้วไงเพราะว่าแล้วมัน
ของเยอะ
เริ่มเบื่อ คือแล้วบ้านเก่าเนี่ยเราไปเอาบ้านที่มีอยู่แล้วมาทำเนี่ยความสูงของเพดานมันเตี้ย
อ่า
เราไม่ชอบอย่างนั้นเราชอบโปร่งโล่งสบาย แล้วก็เป็น
บอกว่าที่นี่สูงมากคุณผู้ชมจะบอกเลยอะ
มันก็สูงเท่ากับตึกสัก2 ชั้นครึ่งอ่ะคือ9 เมตรอ่ะ
เออมันแต่มันดูโล่งมันดูโปร่งสบาย
ใช่แล้วก็ทำหมู่บ้านเขาห้ามเกิน9 เมตรไม่งั้นตึกคงสูงนี้
คุณผู้ชมบอกว่าตอนแรกนะจริงๆแล้วว่าโยอะรู้ถึงบ้านหลังเนี้ยจากพี่วุฒิแหละคอยอัปเดตอยู่ตลอดเวลา <laughs> ตอนทำตอนส่งมากับตอนนี้มันไม่เหมือนตรง <laughs> ไม่เหมือนกันตั้งแต่แรกเลยตอนแรกแบบหนึ่งนะแล้วตอนนี้พอเขามาเห็นของจริงอีกแบบหนึ่งนะพี่
จะใช่เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย มันเหมือนทำ องค์ประกอบศิลป์ใช่ไหมแล้วก็วางกระดาษเปล่าแล้วก็ค่อยๆแปะแปะไปเรื่อยๆแปะแปะมันเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันไม่มีแบบตายตัวนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะเพราะว่าคนเท่บ้านก็ต้องเท่เป็นธรรมดาเนาะแล้วก็เห็นบอกเท่ตั้งแต่อย่างออกแบบเครื่องลงเครื่องเรือนทุกอย่าง อย่างที่ประทับใจอันเก่าก็คือเครื่องเสียง
ก็ยังยกมาทั้งชุดเลย
เนี่ย
ยกมาก็คือ
นะคะ
มุมนี้ก็เป็นตอนเราดีไซน์เราจะมีภาพในใจว่า
ค่ะ
เครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ แล้วยืนขีดรูปตรงนี้
อ่า
แล้วแสงเหนือเข้ามาตอนแรกก็มีบันไดนะหมอดูทักว่าบ้านมีบันได2 อันไม่ดีก็บอกว่าอ้อมเอาไปขึ้นด้านหน้าเอาอย่างเงี้ย ก็ปิดก็ต้องปิดเพราะว่าคือหมอดูทักหมดอะเราจะมีห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุด
อ่า อ่าฮะ อ่า
ก็บอกห้องน้ำคือค่าใช้จ่ายนะห้องน้ำยิ่งใหญ่มันยิ่งจนครับ
<laughs>
ตายหาแล้วก็ห้องน้ำใหญ่มากแล้วก็อยู่บนเขาบอกเนี่ยแล้วอยู่บนหัวคนด้วยไม่ได้ต้องย้ายแล้วคุณเป็นธาตุไฟมาอยู่ริมน้ำเนี่ยไม่ดีก็ต้องย้ายห้องน้ำไปชนน้ำ
เออ อ่า อ่า อ่า
ในทางสามแพร่งน้ำก็
อ่า
แต่ว่าพอเชื่อหมอดูเนี่ยมันดีมันได้ พื้นที่เหลือเยอะมากแล้วก็ห้องน้ำเล็กลง
อ่าค่ะคราวนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยโยให้พี่วุฒิพาชมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้จ้ะ
เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะในช่วงหน้าค่ะ Guest Star Art Show Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ ตอนนี้นี่เรามาอยู่ตรงนี้ถือว่าหน้าบ้านใช่ไหมพี่หน้าบ้านค่ะ
หน้าบ้าน ตอนแรกอะประตูอยู่ตรงนี้แล้วก็หมอดูทักว่าถ้าคุณเข้ามาปุ๊บเปิดประตูแล้วเจอบันไดเนี่ยมันไม่ดีแล้วจะเจอสระอยู่กลางบ้านซึ่งมันทำให้เหมือนกับบ้านตกแตกเขาบอกต้องเข้าทางด้านข้างแล้วก็คิดไปคิดมาก็เลยกล่องอันนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาแล้วก็เข้าทางด้านข้าง
ค่ะ อืม
แต่ข้อแม้คือเข้ามาต้องเจอรูปพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9เพราะบ้านเนี้ยเข้ามาต้องเป็นพลังของในหลวงคือเข้ามาต้องเป็นเจอในหลวงอย่างเดียวมีของงานของรุ่นน้องและงานของผมบ้าง
พี่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะในหลวงรัชกาลที่ 9ทำไมถึงได้พูดอย่างนั้นฮะ
ใช่ใช่ ก็คือจาก ผลงานจากเราทำรูปพระเจ้าอยู่หัวไงแล้วก็เรามีชื่อเสียงมีการยอมรับจากรูปเหล่านี้แล้วก็การเราขายไปบ้างแล้วก็เก็บเงินไว้สะสมไว้เหมือนกับเราทำทุกอย่างทำแล้วมันขึ้นทำแล้วได้ดี
ค่ะ อืมอืม
แล้วพอเข้ามาก็เนี่ยก็ให้หมอดูเขาบอกว่า <coughs> ห้องน้ำเนี่ยไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเหมือนกับอยู่กลางบ้าน
อ่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้แต่ว่าผมบอกเฮ้ยแต่ผมย้ายไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าย้ายห้องน้ำในเรื่องใหญ่ละ
อืม
แล้วเข้ามาก็เจอเนี่ยครัว
ครัว
หันหน้าไปทางทิศ
ให้รู้ ดูรู้เลยว่าเพื่อนเยอะ
เยอะมากเนี่ยโต๊ะนี้ก็เต็มเอียดทุกปาร์ตี้
อ่า แต่จริงๆพี่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องครัวเพราะว่าอย่างบ้านเก่าอะถึงครัวไม่ใหญ่แต่ก็โหดูแล้วก็เป็นอะไรที่แบบครบวงจร
ไม่คื อมันต้องอยู่อ่ะ
ไม่ชอบไปทางไหน
ใช่แล้วก็เราไม่ชินกับห้องครัวที่เป็นห้องอ่ะเราชอบเปิดก็ครัวเปิดก็เนี่ยก็เลือกไม้เดินเนี่ยโคมไฟเนี่ยก็ทำเองอันนี้เป็นขอ
อ่า โคมไฟเท่มากเลยอะ
งเก่า
อ่าฮะ
แล้วเราก็ดีไซน์ขึ้นมาโดยใช้ ศิลปะในยุคอาร์ตเดโคเนี่ย
ค่ะ
เราคิดเองเออเองแล้วก็ตั้งทำวาดสเก็ต
พี่อะพูดถึง Art Deco บ่อยบ้านหลังเนี้ยเป็นสไตล์ไหนใช่ปะ
เป็นสไตล์นั้นคือยุคถนนลาดดำเนินเนี่ยตึกแถวแบบนั้นเราชอบแบบนั้น
อ่า อ่าฮะ แล้วเสน่ห์ของงานสถาปัตย์แนว Art Deco มันอยู่ตรงไหนอะคะพี่
คือมันเป็นการดีไซน์โดยการลดรายละเอียดแต่จะบอกลดรายละเอียดก็ไม่จริงนะมันเยอะแต่ว่ามันเป็นเลขาคณิตแล้วมันเปลี่ยนไปจากความเป็นฝรั่งแบบโบราณแบบมันเปลี่ยนอ่ะ
โอ้ถ้าบอกห้องนี้อะโอเคแล้วห้องเนี้ยดูสวยมาก
เนี่ยเหมือนตู้เนี่ย พวกเนี้ยมันก็เป็นดีไซน์ของมันเป็น Art Deco แม้แต่เนี่ยพวกนี้นะ เราดูมันก็สมัยใหม่จริงๆมันดีไซน์มันตั้งแต่ยุคนั้นนะ
โอ้ยชอบ
เลอคาบูซีเนี่ยพวกเนี้ยมันดีไซน์ตั้งแต่ยุคนั้นนะ
แต่อยู่ชอบเนี้ย
หลุยมันก็ตั้งแต่ยุคนั้นนะยุค
เออชอบเนี้ยหลุยอะ อันนี้นานยังพี่
ไททานิกอ่ะมันก็ในยุคร่วมยุค1920ขึ้นมาเนี่ยเหมือนตู้ตัวเนี้ยอันเนี้ย
แต่
มันเป็น
เนี่ยดูตู้
ตู้ไทยเก่า
ไทย
เอามาเปลี่ยนเอากระจกออกแล้วก็มาทำเสริมเข้าไปเสริมเพื่อเก็บจานเก็บช้อนเนี่ยทำคือเปลี่ยนอ่ะ
อ่า เนี่ยอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ข้างนี้อันนี้นี่ของเล่น
นี่ข้างในเนี่ย ก็ไปรู้จักอ่ะไอ้อ้อ
อ่า
จาก เขาก็ขายพวกนี้อยู่เฮ้ยมันก็สวยดีนะเพราะงานพวกนี้เริ่มต้นจาก งานของศิลปินของแบงซี่ของคอของอะไรต่างๆเนี่ยคืองานของศิลปินทั้งนั้นเลย
อ่า อ่า
มันมาทำอย่างนี้ก็สวยดีคือแทนที่จะบนผ้าใบมันไปอยู่ในตัวตุ๊กตาเนี่ย
อ่า อ่า
ก็ลองซื้อมาก็สวยนะเหมือนกับมันมาอยู่บนตุ๊กตาพวกนี้ก็สวยสวยดีจนไปถึงห้องน้ำเนี่ยมาดู
มาดูห้องน้ำค่ะ
เขาบอกมันเป็นจุดผิดเพราะอยู่กลางบ้านแต่ผมบอกไม่เป็นไร ผมจะทำให้มันเป็นห้องน้ำที่สวยที่สุดขึ้นเนี่ย
ห้องน้ำใช้จริงไหมพี่
ใช้จริงดิก็เป็นห้องน้ำรับแขกกระเบื้องเนี่ย เราออกแบบเองเลยคือหาไม่ได้ที่ถูกใจก็เนี่ยเป็นลายประจำบ้าน
ใช่ลายสักวุธอันนี้ด้วย
อันนี้ก็ ซื้อมาจากร้านของเก่าก็บอกไปจากฝรั่งเศสมันไซส์ใหญ่มาก
อันนี้มันต้องไปอยู่ในปราสาทใดปราสาทหนึ่งพี่ถึงได้ขนาดเนี้ย
อันนี้ ใช่ อันนี้หนักมากติดตั้งนานเลย เนี่ยเป็น Art Deco อินเดียซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ชอบมากอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วถ้าเกิดให้ตั้งชื่อห้องนี่คือห้องอะไรพี่
ก็ห้องตุ๊กตาคือมันไม่เป็นห้องเรามันแค่มุมที่จะเดินเข้าห้องน้ำคือทุกจุดในบ้านเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ใน
ค่ะ
museum คือกินอยู่ใน museum เดินอยู่ในใช้ชีวิตอยู่ใน แบบเนี้ย
ค่ะ
มันก็สนุกดีในพวกเนี้ยอันเนี้ยผมชอบมากเลยหิ้วมาจากปรากกันเนี่ยฮะ
ค่ะ
คือถ้ามันไม่ หักตรงนิ้วก้อยนิ้วนึงนะ
อืม
อันเนี้ยเขาคงไม่ขายเลยเพราะมันเป็นศิลปินของชาติเขาเลยอะแล้วเป็นยุค
ค่ะ
อาร์เดโคมีผู้รู้บอกว่ามันคือรูปของไดอาน่าของ
ค่ะ แน่น่า
เทพีที่วิ่งกับหมาพวกเนี้ย
อ่าหมาป่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่เนี่ยซื้อมาจากตู้โชว์ที่ปรากเลย
อือหือ
หิ้วมา
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะยังมีอีกเยอะ Guest Star Art Show Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะตรงนี้แหละที่โปรดโยจำได้พี่พูดตั้งแต่แรกว่าพี่จะมีสระว่ายน้ำอยู่กลางบ้าน
คือบ้านเนี่ยตอนเราไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดไงมันจะเป็นพูลวิลล่าไงแล้วก็นอนอยู่บนเตียงมองว่ามีสระว่ายน้ำมันดีเว้ยจะลงไม่ลงไม่รู้อะแต่ว่าอารมณ์มันดี
อ่า อ่า อารมณ์ดีอ่าใช่
คนก็ถามว่าลงมั่งวะเนี่ยลงมั่งวะเนี่ยกูไม่ได้ลงหรอกแต่ว่า มันเหมือนรูปปั้นอะมันก็วางอยู่ของมันอย่างนั้นอะคือกูไม่ไปถูไปขัดมันหรอกแต่มันต้องมี
อ่า เออ ค่ะ
ไม้คงไม้ค้ำก็ดีไซน์หมดอะ
อย่างสีอะค่ะพี่
คือตอนแรกกะเป็นสีเหลืองนะ
อืม
แบบตึกที่คือลอกลาดดำเนินมาเลยแต่ มันไม่สวยพออยู่กับเราสีมันพออยู่ในปูนใหม่มันก็สีเป็นแป้นอะมันไม่สวยต้องเลือกแล้วสุดท้ายก็ต้องจบอย่างเงี้ยมัน
โดยเฉพาะอย่างกรอบอะกรอบความเป็นวงกลมนี่พี่มันไม่ใช่ง่ายเลยนะ
ยากหมดอะคือเราสนุกกับการทำอย่างนี้การฝังช่างยังทนไม่ไหวเลยช่างบอกเนี่ย
เออ
อันนี้ทำไมมันฝังลงไปทำไมอันนี้มันโผล่ขึ้นมาทำไมอยู่เลยมันโผล่เป็นนูนก็บอกทำไปเถอะ
อ่ะ ตอนนี้นี่เข้ามาอยู่ในห้องสตูดิโอนะคะ
สตูดิโอในฝันนะครับว่า
อ่า
โล่งๆมีชุดเครื่องเสียง
อ่า
พอ
ความฝันและความจริง
แต่ความจริงคือของเนี่ยย้ายมาทุกวัน
อันนี้คือไงอันนี้ตั้งใจให้วางศิลปะปะหรือไม่ก็วางอย่างนี้อยู่แล้ว
ป่ะ คนทรงเดชคือไม่ได้เลือกอะไรมากมาย
ให้ดูดีดูเดเท่อะ
จิ้มโน่นจิ้มนี่อย่างเงี้ย
มุมงาน
<coughs> เนี่ยเราไปเจออย่างเงี้ยเจองานของเผ่านากาเนี่ยแล้วก็ชอบมาก
ค่ะ ก็มาแล้วมันก็พอดีนะพี่
พอดีสิเพราะมันทุกอย่างในบ้านเนี่ยมันอยู่ในหัวพอไปซื้อของเก่าเราจะให้เขาวัดเสร็จปุ๊บเราจะรู้ว่าอ๋อนี่สูงพอ
ค่ะ
แล้วมันต้องอยู่ผนังนี้เท่านั้นไอเนี่ยเป็นโต๊ะอาร์ตเดโคไทยทำจากไม้สักที่ผมชอบนะ
พี่เอามาจากไหน
จตุจักรอะไรเนี่ยซื้อมานานมากแล้วแล้วก็ชอบก็ซื้อมา
อ่า ค่ะ แล้วก็ยังคงมีหนังสือเป็น prop เหมือนเดิมอุ้ย
ไอ้เล่มนี้นะเป็นเล่มที่ ผมดูครั้งแรกที่ห้องสมุดศิลปากร
อ่ะ อ่ะ
คือผมเนี่ยเป็นคนชอบดูชีวิตของศิลปินคือนอกจากงานแล้วผมอยากดูว่าบ้านเขาอยู่ยังไงตั้งแต่เด็กๆเลยนะเราอยากเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเราอยากเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ อ่า อ่าแล้วทุกวันนี้ก็เป็นแล้วนะพี่
ก็เป็นสิเราเรียนแบบมา <laughs> อันเนี้ยไปเจอโคมไฟเรืออย่างเงี้ยซึ่งทรงมันอ่ะมันเข้ากับยุคที่เราชอบ
ค่ะ พี่ไอ้โคมไฟไม่เท่าอะหลอดไฟอะพี่ไปทำยังไง
หลอดไฟเนี่ยมัน โฮมโปรมีขายรุ่นใหม่แล้วเนี่ยใส่ไปหลอดเดียวอยู่เลย
อ๋อ
แต่โคมไฟเรารู้ว่าเนี่ยมันดีไซน์ในยุคที่เราชอบพอดี
อ๋อ
หรือเครื่องเสียงเนี่ยก็ดีไซน์เป็นยุคนั้นเลย
แล้วจะบอกว่าเครื่องเสียงแบบนี้ใช่ไหมคะหาซื้อก็ไม่ได้
ไม่ได้สิ
เพราะว่าทำเอง
ก็เหมือนโต๊ะวางเครื่องเสียงคุณดูดิเนี่ยแล้วก็ดีไซน์มาในยุคแบบนั้น
อืมคราวนี้ก็เหมือนทะลุมิติแล้ว
แล้วก็มาพอเราเขียนรูปเสร็จเนี่ยเราเบื่อใช่ไหมเราก็เดินเข้ามามุมเนี้ย
อ่าฮะ เนี่ยเขาโยชอบห้องนี้โยว่าห้องนี้โยเหมาะ
นี่เป็นมุมพักผ่อน
มุมนี้เป็นมุมจริงๆแล้วตรงนี้นะเป็นอะไรที่คุณผู้ชมเป็นอะไรที่พี่วุฒิเล่ามาตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นอะไรที่โยตื่นตาตื่นใจมากเพราะที่เนี่ยนะคะพี่วุฒิเขามีเพื่อนเยอะนะ
มองเพื่อน
<laughs> เขามีจระเข้น้อย
มีตั้งชื่อด้วย
จริงเหรอจริงเหรอ
เรื่องสักเรื่อง เดี๋ยวด่าเนี่ยอย่างโต๊ะตัวเนี้ยผมซื้อมาผมกลับเปลี่ยนเป็นหนังนะแต่นี่คนเปลี่ยนเจอโควิดเสียชีวิตไปก่อน
อ่าฮะ
เลยต้องใช้แบบเดิมๆจริงผมไม่ชอบหรอกอันนี้ร้านเขาบอกประมูลมาจากออสเตรียนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเมืองที่ชอบเลยทั้งเดโคทั้งอาร์ตนูโว
แล้วตอนแรกเห็นว่าอะไรนะเขาจะให้ทำเป็นห้องน้ำไม่ใช่เหรอคะ
ข้าง
อยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่บน คือห้องเนี้ยจะเป็นห้องนอนตอนแก่คือดีไซน์มีห้องน้ำที่เขาบอกว่าคุณนอนตรงนี้นะ3
ห้องนอน
ปีก็ตาย5 ปีตาย6 ปีตาย
เพราะว่า ทางสามแพร่ง
ใช่ก็บอกตายหากูไม่นอนแล้วเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย คือ เขาก็บอกอย่างนี้ทำลิฟต์ขึ้นไปก็เลยตรงช่องนั้นน่ะเจาะไว้เตรียมไว้สำหรับทำลิฟต์ขึ้นไปแล้วก็เก็บเนี่ยโปสเตอร์ศิลปะที่เราเก็บแล้วมีงานจริงของโลเลของเนี่ยมีหมดเก็บห้องน้ำเนี่ยก็กระเบื้องก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าขาว
อ่ะ เพื่อให้เพราะมันอยู่ใกล้น้ำใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยดูได้เนี่ยแล้วก็เนี่ยอย่างจานเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นขาวดำทุกอย่างเลือกสรรหมดอันนี้งานของพี่มอไทยวิจิตรเนี่ย
เนี่ยเหมือนกับ อ๋อ
คือมุมนี้ก็เป็นมุม สีสันของเจฟคูนปุ๊บมันอันเดียวกันเลยสีมันเป็นป๊อป
ค่ะ
พี่หมอก็เจ้าแห่งสีอยู่แล้วเนี่ยหมอดูบอกให้เอาหินมาวางกันน้ำไว้
นั่ง อ่ะ อ่ะ
ก้อนนี้ก็เลยหินก้อนนี้ก็เลยเกิดขึ้น
อือหือ
นี่คือตามฮวงจุ้ยเนี่ย
แต่ว่ายังไงนะคะคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะแต่ในสัปดาห์หน้านี่เลยนะคะพี่ต้องพาอยู่ขึ้นไปดูแกลเลอรี่นะคะก็ต้องตามกันไปนะในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัท
แกลเลอรี่
Cathay Alliance ค่ะขอขอบคุณซีอาร์ติสติกขอขอบคุณวิสตาคลินิกค่ะขอขอบคุณโรงแรมอาริยสมค่ะและขอขอบคุณช่อง 9 MCOT HD ค่ะวันนี้นะคะโยและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพบกันที่หน้าตามมาเลย